มีมีมีกระแสว่าการการลาออกเนี่ยเพื่อมาตั้งพรรคทหารปูทางให้ท่านเป็นนายก
นี่คือเสียงสัมภาษณ์ล่าสุดของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่แม้จะยังไม่ถึงฤดูการเลือกตั้ง แต่ก็มีเสียงปรีกองดังขึ้นเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ทั้งที่เจ้าตัวออกอาการรำคาญ แต่ก็ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ถึงขั้นปิดประตูตาย และกล่าวว่าปล่อยให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดอนาคต
นั้นตัวผมเองนั้นก็อย่ามากังวลกับผมให้ผมจะอยู่หรือเปล่าอยู่ยังไงตั้งพรรคหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ได้คิดตรงนี้นะ วันนี้ทำวันนี้ให้มันผ่านไปก่อนสถานการณ์มันจะเป็นตัวชี้ชัดออกมาเองว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำยังไงต่อไปอนาคต
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะทีวีทุกช่อง วุ่นอยู่ไอ้เรื่องอะไรนะผมจะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งอยู่นั่นนะบ้าบอคอแตก วันนี้จะเป็นจะตายอยู่นี่ นะ วันนี้ไม่สนใจ
ผมไม่ตอบเขียนตอบไม่สาระไม่ใช่เวลา ไม่ ไม่รู้ ตอบไปก็ปัญหาเยอะเขียนตอบ เอาบ้านเมืองให้ไปได้ก่อนเธอไม่ห่วงบ้านเมืองเลยว่าไงมันจะเป็นยังไงเนี่ย สิ่งที่ทำไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะต่อได้ไหมเธอถามเขาสิ
สอดคล้องกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รุ่นพี่คนสนิทที่ออกมาแสดงความเห็นทีเล่นทีจริงว่าไม่แน่พลเอกประยุทธ์ก็อาจจะลงเลือกตั้งก็ได้
สถานการณ์ ทั่วไปอาจจะ นายกเขา จะต้องลงไปเป็น ก็ได้เราก็ไม่รู้เรา
ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ออกตัวยินดีหากพลเอกประยุทธ์จะลงเล่นการเมืองด้วย
ที่ทุกคนอยากเห็นก็คือว่าอยากให้ผู้นำของประเทศนั้นมาจากการเลือกตั้งอะค่ะฉันเองก็ถือว่าเราก็เปิดโอกาส แล้วก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็จะได้มีโอกาสได้ได้พิจารณา แล้วก็ถ้าคิดว่าไว้วางใจท่านก็จะได้เลือกท่านมาเป็นนายกคนต่อไป
อย่างไรก็ตามขณะนี้ได้ครบกำหนดที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และคณะรัฐมนตรีที่ต้องการลงสมัครเป็นสสจะต้องลาออกจากตำแหน่งภายใน เก้าสิบ วันตามกรอบรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะจัดตั้งพรรคการเมือง หรือลงสมัครเลือกตั้งคงเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ออกมาระบุชัดเจนว่าในวันที่พรรคการเมืองเลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีไม่ได้ เวรกรรมนั้นก็จะตกมาถึงพลเอกประยุทธ์
ในรัฐธรรมนูญมันก็มีบอกไว้ว่าถ้าเขา เขาเลือกกันเองได้ หัวหน้าพรรค ก็ ชื่อที่เขาประกาศไว้ให้ประชาชนทราบก็เลือกกันไป ก็ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ แต่ถ้าเขาเลือกกันไม่ได้ ตอนนั้นล่ะ ก็ เวรกรรมก็อาจจะมาถึงไม่ได้
ภัสราจิตคำข่าวจริง Springnews รายงาน